สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์รัสเซียยูเครนเหมือนเดิมนะครับ และสถานการณ์นี้เองเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ดูจะถูกใจแฟนคลับทางฝั่งโลกตะวันตกแฟนคลับอเมริกาเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะรัสเซียเองเนี่ยก็ได้ทำการส่งทหารเพิ่มมาหลังจากหยุดปฏิบัติการ Operation Pause ไปแล้วถูกไหมการหยุดพักของเขาเนี่ยโดยรัสเซียก็เร่งหาทหารมาใหม่เต็มไปหมดเลย แต่ทหารตรงนี้เองเนี่ยนะครับที่ถูกเอามาในแนวหน้าใหม่ๆเนี่ยก็เป็นที่น่าตกใจแล้วก็เป็นที่น่าสงสารเป็นอย่างมาก คือแม้ว่าแฟนคลับทางฝั่งตะวันตกจะดีใจนะ แต่ผมเองก็ไม่ได้ดีใจด้วยเลย แล้วผมก็รู้สึกสงสารเหล่าทหารที่ต้องมารบในตอนนี้มากๆเลยนะครับ เพราะเหล่าทหารพวกนี้ไร้ประสบการณ์มากๆเลย ข้อมูลนี้นะครับผมได้ถูกเปิดเผยออกมาผ่านตัวของนายทหารคนหนึ่งจากฝั่งรัสเซียที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อจริง ใช้เป็นชื่อย่อว่าอีวานครับ ตัวของเขาเนี่ยได้เปิดเผยออกมาว่าทหารเนี่ยที่ถูกส่งมาใหม่ในการรบกับรัสเซียเนี่ยนะครับผมตัวของพวกเขาเองอ่ะยังใช้ปืนกันไม่เป็นเลย คือแบบเกณฑ์กันมารบอ่ะแล้วก็ส่งมาเลยครับ ในตามข้อมูลแบบ Official นะทางรัสเซียได้บอกว่าจะมีการฝึกก่อน สี่ สัปดาห์นะครับ ก็ตีเป็นชั่วโมงเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง จะมีการยิงปืนปาระเบิดเรียนรู้ยุทธวิธีการรบต่างๆนะครับ แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ตัวของนายอีวานเนี่ยได้เซ็นสัญญาเข้ามาที่จะเป็นทหารเนี่ยนะครับ ตัวของเขาเซ็นมาในเดือนเมษายนนะ แล้วก็เซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ช็อกเป็นอย่างมากเลย ตัวของเขาเองเนี่ยได้ถูกย้ายไปที่เมืองเบลโกรอดนะ แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็มีการฝึกเพียงแค่ ห้า วัน แล้วก็เข้าสู่ช่วงรอเปลี่ยนกำลังพลเลยอีก ห้า วันนะครับ แล้วก็ส่งไปรบเลยนั่นเอง เพื่อนข้างๆเขาอ่ะยังแกะปืนอะไรไม่เป็นเลย เขาก็บอกว่าแล้วเขาจะไปอยากรบเคียงข้างกับคนที่ยังยิงปืนแกะปืนไม่รู้ส่วนของปืนเป็นได้ยังไงกัน และเขาก็ยังพูดเพิ่มเติมมาอีกว่าการที่ให้ทหารเนี่ยเฮ้ยเข้ามาแล้วฝึกแค่แบบอาทิตย์เดียว ห้า วัน เจ็ด วันอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับผมที่จะทำให้การรบเนี่ยมันดีขึ้น คือมันอาจจะดีขึ้นกว่าศูนย์แหละ แต่ เจ็ด วันน่ะมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มากพอในการที่จะให้ทหารเนี่ยไปรบแล้วสามารถชนะกลับมาได้ อันนี้เป็นเทคนิคแบบว่าที่โซเวียตใช้เลยนะ คือส่งกำลังไปเยอะๆตายเท่าไหร่ไม่สำคัญ แต่ส่งไปเยอะๆก่อน นี่คือเทคนิคเดียวกับสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ เขาก็บอกเลยว่าฝึกแค่หนึ่งสัปดาห์มันศูนย์เปล่านะครับผมมันเหมือนเป็นการส่งพวกเราเนี่ยเข้าสู่โรงพยาบาลหรือไม่ก็ไปลงศพเลยอ่ะ คือมันดูแบบแทบจะไม่มีโอกาสรอดในการไปสู้ในครั้งนี้เลยครับสำหรับทหารแนวหน้าที่แทบจะไม่ได้รับการฝึกฝนใดๆ หลายๆคนก็บอกว่าเขายังจับปืนไม่เป็น ยังไม่เคยเห็นยุทโธปกรณ์จริงๆ ยังไม่เคยเห็นรถถัง ยังไม่เคยเห็นอะไรเลยอ่ะ สองสามวันต่อมาไปแนวหน้าแล้วนะครับ ก็ มีหลายๆเคสนะที่เป็นแบบนี้คือไม่ใช่แค่นายอีวานอย่างเดียวอ่ะก็มีอีกหลายคนเลยที่ออกมาพูดในลักษณะเดียวกันนะครับผมทั้งนี้เองก็มีการรายงานเรื่องแบบนี้มาค่อนข้างจะบ่อยเลยนะในช่วงนี้ก็เลยพยายามเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับผมเองเนี่ยคิดว่ามันน่าหดหู่มากเลยนะกับการใช้แท็กติกแบบนี้เพราะมันเป็นการทำลายชีวิตคนแบบง่ายๆอ่ะถูกไหมคนเหล่านี้คือแบบโดนให้มาเป็นแบบแนวหน้าแล้วก็ตายไปอย่างที่พวกเขาจะไม่ได้มีโอกาสจะทำอะไรต่อเท่าไหร่เลยนะครับผมคือชีวิตยังไม่ได้ทันอะไรเท่าไหร่อ่ะก็ต้องจบลงซะแล้วนะครับคิดว่าน่าจะมีการแบบฝึกการเตรียมการให้ดีกว่านี้ด้วยสาเหตุที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยโอเคถ้าเราฝึกนานกว่านี้หน่อยอ่ะทหารอาจจะทำประโยชน์ในสนามได้มากขึ้นก็ได้ถูกไหมไม่ใช่แค่ว่าจะถูกส่งไปเป็นเหมือนโล่มนุษย์เกราะมนุษย์คลื่นมนุษย์อย่างเดียวนะครับผมเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าหดหู่ใจเป็นอย่างมากเลยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World กระผมคงต้องขอลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็มีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ